สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ คลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นการอัปเดตพลังงานค่ะ ซีรีส์คนโสดนะคะ สถานการณ์ความรักของคนโสดนะ ภายในสามเดือนนี้คุณจะเจอกับสถานการณ์อะไรนะคะ ก็เน้นๆหลักๆไปที่คนโสดเลยละกันนะคะ โสดแบบว่า ไม่มีแฟนไม่มีคนคุย <laughs> ลืมคนเก่าไม่ได้อะไรเงี้ยนะคะ <laughs> เอาแบบนั้นแล้วกันเนาะนะคะ โอเค มีไพ่ให้คุณเลือกทั้งหมดสามใบนะคะ ใบที่หนึ่งนะคะ ใบที่สอง ใบที่สามนะคะ Six of Cups นะคะ The World แล้วก็ Nine of Pentacles นะคะ คุณเลือกเอานะคะ แล้วก็มาฟังกันว่า Energy ดวงความรักที่เป็นคนโสดของคุณเนี่ย ภายในสามเดือนนี้จะเป็นเช่นไรนะคะ โอเค ไปกันเลยนะคะ สำหรับไพ่ใบแรก หน่องเอาเขาไว้ข้างบนนะคะ อ่ะ ดูซิว่า energy ของคนโสดนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกการ์ดใบ แรกนะคะ Six of Cups นะคะ จะ เป็นเช่นไรดูสถานการณ์คนโสดภายในสามเดือนนี้สิ Justice นะคะ <coughs> เก้าดาบ อืม บางท่านยัง อะไรอาวรณ์กับความสัมพันธ์ครั้งเก่าที่เคยจบลงไปแล้วอยู่เลยอะค่ะ เสียใจ คิดมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยังว้าวุ่นฟุ้งซ่านกับ ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาอยู่นะคะ แต่คุณค่อนข้าง realize ได้เหมือนกัน มันเหมือนเป็นบทเรียนที่ทำให้เราได้โตมากขึ้นนะคะ คุณมีคน ใหม่ที่กำลังจะเข้ามามี choice เยอะเลยนะคะ แต่ด้วยความที่คุณน่าจะกลัว กลัวการผิดหวัง เพราะว่าเราคิดมากนะ เรากลัวว่ามันจะไม่สมหวัง เรากลัวว่ามันจะไม่ success อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยดูเหมือนไม่ค่อยได้พัฒนาไปไหน เป็นคนรู้จักกัน เป็นเพื่อน เป็นพี่ เป็นน้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนั้นไปก่อน คือคุณน่ะมีความสุขกับตัวเองหนักมาก แล้วคุณน่ะก็กำลังจะมี choice มากมายที่เข้ามาให้คุณได้เลือก แต่แนวโน้มของการพัฒนาน้องยังไม่เห็น คุณให้เป็นคนรู้จักกันไปก่อน คือช้าๆค่ะ มีคนมาชอบคุณเยอะนะคะ แล้วคุณก็โลกส่วนตัวสูง ค่อนข้างแบบว่า ไม่ค่อยสนใจอะไรใครสักเท่าไหร่อะค่ะ เงียบๆนิ่งๆอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ถามว่าเข้ามาคุยอะเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องอะได้ไหม ได้นะคะ คนโสดมีเสน่ห์นะ แต่เราคิดมากค่ะ กลัว ว่าความสัมพันธ์พวกนั้นจะเข้ามาหลอกเราทำให้เราเสียใจอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาคุณก็เจออะไรมาเยอะ นะ <coughs> จะได้เจอคนทั้งอายุเยอะกว่าคนที่ อายุน้อยกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เข้ามา ใช่ แต่ว่ายังไม่ใช่ตัวจริงนะ คนพวกนี้ยังไม่ใช่ตัวจริงนะ ยังเป็นคนที่แบบว่า มาแป๊บๆแล้วก็ไปอะค่ะ เออ ประมาณนั้น เก้าไม้เท้า คุณก็กำแพงสูงเลยนะ คนโสด หนึ่งดาบนะคะ The Emperor คือคุณค่อนข้างที่จะตกหลุมรักคนที่เขาดูแบบ มีความเป็นผู้ใหญ่ support คุณได้ช่วยเหลือคุณได้ แล้วก็ ถ้าสายเปย์ก็ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ เนี่ยมีหลาย type เลยนะคะที่ที่ที่เข้ามานะคะ แต่ตัวคุณเองน่าจะยังไม่อยากผูกมัดกับใครอะไรอย่างงี้นะคะ ก็ดูดูไปก่อน คุยคุยไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางท่านมันเป็นระยะทางด้วย มีโอกาสที่จะได้เจอคนที่เป็นชาวต่างชาติ นะคะ ห่างไกลกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็ดูเหมือนจะค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆ ทีนี้ตัวคุณเองอ่ะมีช้อยเยอะแยะมากมาย แต่คุณยังไม่ได้เลือกใครอย่างเป็นทางการ เพราะว่า คนพวกนี้ก็ ยังไม่ใช่คนที่จะมาอยู่ยาวอะไร คุณก็รู้สึกว่ายังไม่ใช่ เหมือนเรา ศึกษาดูใจแล้วก็ลองคุยกันไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สถานะคุณจริงๆก็คือเป็นคนโสดนั่นแหละ ยังไม่ได้ผูกมัดหรือคบใครอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ หนึ่งถ้วย คิงถือเหรียญ แต่มีใครหลายๆคนอะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ อย่ามาผูกมัดนู่นนั่นนี่คุณจะเจอทั้งคนที่ดีแล้วก็คนที่เป็นแบดบอยนะคะ เอ่อ ให้ระมัดระวัง เอ่อ ชาวธาตุน้ำหรือว่าชาวมังกรนะคะ ก็มีโอกาสสูงว่าตัวเขาเองอาจจะไม่ได้มาคนเดียวอาจจะมา <laughs> พ่วงเอาคนอื่นมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือคุณต้องระมัดระวัง นะคะ เอาไพ่บอกว่า เอ่อ ก็มีคนที่ดี แล้วก็มีคนที่แบบว่าเจ้าชู้ด้วยนะคะ ก็ดูให้ดีๆนะคะ ไม่ใช่โสดแบบเงาๆหรอก ต่อให้ปฏิเสธความรักมากมายแค่ไหน มีกำแพงแค่ไหน คุณก็มี ช้อยส์ อยู่ดี มี ช้อยส์ ในที่นี้คือมันอยู่ที่ตัวคุณด้วยนะว่าคุณจะเลือกเขาหรือไม่เลือกเขา แล้วก็เลือกคนถูกไหม หรือเลือกเลือกคนผิดหรือเปล่า อันนี้คือมัน มันแล้วแต่เราอะค่ะ มัน ไม่ได้เกี่ยวกับหน้าไพ่ละเนาะนะคะ อ่ะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวหน่องไปเปิด คำแนะนำให้กับคนโสดกันว่าคนโสดมีอะไรที่จะต้องทราบนะคะ อ่า คุณเหมาะสมกับสิ่งที่ดีเสมอนะคะ คุณจะพบเจอสิ่งที่ดีๆนะคะ เอ่อ ถ้าเรามีความฝันนะคะ ทำอะไรทำเลยนะคะ อย่ามัวแต่แพลน อืม ใช่ อย่ากลัวที่จะออก comfort zone ค่ะ ประมาณนั้นเนาะ เพราะว่าเท่าที่น้องเห็นก็คือ บางท่านก็เหมือนจะจินตนาการอะไรไว้เยอะ แต่ว่ายังไม่ได้ถึงขั้นลงมือทำรอให้แบบว่ามีคนที่มีประสบการณ์มากกว่า หรือมีผู้ใหญ่ที่เข้ามา support สนับสนุนอะไรเงี้ย บางครั้งไพ่ Magician ขึ้นมาเราไม่จำเป็นที่จะต้องพึ่งพาใครอะค่ะ เราสามารถทำเองได้เลย เพราะว่าไหนจะทฤษฎีไหนจะอะไรเงี้ย มันเหลือแค่แบบ action อย่างเดียว ก็ลงมือทำได้เลยนะคะ หรือแม้ว่าคุณจะไปชอบใครสักคนนึงแล้วคุณไม่กล้าพัฒนาอะไรอย่างเงี้ย ก็อย่าได้กลัวนะคะ เออ อย่าได้กลัว ลุยๆไปเลยนะคะ อ่ะ โอเค สำหรับไพ่การ์ดที่สองนะคะ คือไพ่ The World นะคะ ใบนี้เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของไพ่การ์ด The World กัน ดูซิว่า story คนโสดนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สองเนี่ยเป็นยังไงนะ ดูซิดวงความรักของคุณภายในสามเดือนนี้นะคะ The Star โอ้ยคุณสวยนะคะ สวยหล่อทุกคนดูแลตัวเองดีหนักมาก ค่อนข้าง healthy สุขภาพน่ะ เด็กถือดาบนะคะ ห้าเหรียญ แปดถ้วย <laughs> คนโสดไพ่ เอ่อ คนโสดที่เลือกการ์ดใบเนี้ย น้องมีความรู้สึกว่าคุณอะ เอ่อ ค่อนข้างที่จะเบื่อหน่ายความรักค่ะ <laughs> คุณเบื่อหน่ายความรักหนักมาก แล้วก็แบบว่ายังไงอะ เออ นั่นแหละค่ะ คุณไม่อยากจะไปยึดติดหรือผูกมัดอะไรกับใครนะคะ ออกแนวประมาณว่า เอ้ย เป็นโสดมันก็สบายดีอะไรเงี้ยนะคะ ถึงมัน ถึงมันจะเหงาบ้างอะไรบ้าง แต่มันก็ไม่ได้แบบแย่อะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอ่อ น้องมองว่าคุณจะใช้สมองมากกว่าหัวใจนะคะ คนโสดภายในสามเดือนนี้ อันนี้มันเป็น timeless เนาะนะคะ มันไม่มีวันหมดอายุ มาดูตอนไหนก็ตอนนั้นนะคะ ในถือถ้วย หนึ่งเหรียญ สามถ้วย Magician ในถือไม้เท้าที่นี้เราเห็น connection หนึ่งมันมันเป็นการเริ่มต้นใหม่นะคะ มันเป็นความรู้สึกดีๆ จากการใกล้ชิดกันนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนกันค่ะ เริ่มต้นมาจากเพื่อนกันก่อน หรือว่าเป็นคนรู้จักของเพื่อนของเพื่อนนะคะ เอ่อ ได้มา flirt กัน ได้มาคุยอีออกันนะคะ ทีนี้ เอ่อ ตัวคุณเองเนี่ย ถ้าเป็นตัวคุณที่คุณไปไล่ตามเขาเนี่ย น้องมีความรู้สึกว่าเขาอาจจะ ignore คุณ หรือว่าไม่ได้ใส่ความพยายามหรือใส่ความสม่ำเสมอในความสัมพันธ์นี้ แต่ว่า ถ้าเป็นตัวเขามาชอบคุณไพ่สลับกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องมองว่า เอ่อ เรื่องระยะทางค่อนข้างมีบทบาทอยู่เหมือนกันนะคะ อาจจะต้องมาพบมาเจอกันได้แบบเป็นชั่วครั้งชั่วคราวนานๆทีเจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ ไม่ได้มีโอกาสได้เจอกันตลอดนะคะ แต่ว่ามันเป็นการเริ่มต้นความรู้สึกดีๆแบบเพื่อนกันก่อนนะคะ อะไรประมาณนี้ เออ นะคะ รักแท้แพ้ใกล้ชิดจริงๆด้วยนะคะ สามถ้วยสามเหรียญ อาจจะมาจากเพื่อน ลูกค้า แล้วก็ คนที่ทำงาน รู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ ใช่ แต่ว่า energy ของคุณเนี่ย คุณค่อนข้างเป็นคนที่ perfectionist นะคะ แล้วก็ทำอะไรเนี่ย ก่อนจะตัดสินใจอะไร ก็คือค่อนข้างคิดเยอะคิดมากนะคะ ถ้าคุณจะเลือกที่จะดำเนินความสัมพันธ์แบบเนี้ย ไปในแบบที่มันเป็นเชิงชู้สาวอ่ะ คุณก็จะกลัวว่า เฮ้ย มันจะเสียเพื่อนหรือเปล่านะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้ามันไปด้วยกันแล้วมันไม่รอดเนี่ย มันจะเสีย connection เพื่อนทั้งหมดไหม อะไรประมาณนี้นะคะ ค่อนข้างคิดเยอะมากๆ มองตามความเป็นจริงด้วยนะคะ คนโสด ignore ความรักสุดนะคะ ห้าถ้วย เสียดายไหม เสียดายค่ะ แต่ถ้าให้เสียดายแบบเสียความเป็นเพื่อนอะไรเงี้ย มัน มันก็ไม่ work อะไรประมาณนั้นนะคะ สิบเหรียญนะคะ Knight ถือดาบ บางท่านอะคุณยังลืมคนเก่าไม่ได้เลยอะนะคะ แล้วก็มีอาการเหมือนประมาณว่า เอ่อ judgment กับ Knight ถือดาบ คุณอาจจะ judge ความสัมพันธ์นี้ไปเลยก็ได้ว่า เฮ้ย เราเป็นเพื่อนกันดีกว่าไหม เรา ไม่อยาก เสียใจหรืออกหักหรืออยากทำ ไม่อยากทำให้ใครผิดหวังอะไรประมาณนี้ค่ะ คนกองเนี้ยหน่องสัมผัสถึง energy ของการที่ทำให้ใครสักคนหนึ่งผิดหวัง หรือตัวคุณผิดหวังจากใครสักคนมา คุณอาจจะโดนเขาเท หรือเขาอาจจะเทคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออ เอ๊ะ คุณอาจจะเทเขา หรือเขาอาจจะเทคุณประมาณนั้น อืม เพราะว่ามันรู้จักกันมานานแล้วนะคะ ห้าเหรียญ สิบเหรียญอะไรประมาณนี้ แล้วเหมือนประมาณว่า เออ ไล่ตามเท่าไหร่ ก็ไม่เห็นได้พัฒนาไปไหนเลย มันก็ยังเป็นเหมือนเดิม มันก็ยังเป็นเพื่อน ยังเป็น safe zone ยังเป็นความสบายใจอยู่เลย อะไรประมาณนี้นะคะ สิบไม้เท้า พอพูด พูดถึงเรื่องความรักอะ คือแบบว่า คนโสดกองเนี้ยจะมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ทำไมมันเหนื่อย มันยาก มันเย็นขนาดนั้นนะคะ เจ็ดไม้เท้า เราต้องใช้ความพยายาม เราต้อง tricky เราต้องแบบว่า ใช้เล่ห์ใช้เหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่อนข้างเยอะมากๆ ความอดทนเอย อะไรเอย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เด็กถือถ้วยแต่คุณอยากจะ keep connection นี้เอาไว้เพราะว่า อ๋ออย่างน้อยเขาก็มีความจริงใจให้กับเราอะไรประมาณนี้นะคะ เรามองโลกในแง่ดีน่ะนะคะ แล้วก็พยายามที่จะนิ่งเงียบมากที่สุดนะคะ เหมือนก่อนจะทำอะไรก็คือคิดเยอะ ไตร่ตรองเยอะอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่ให้มันแบบเกิดข้อผิดพลาดอะไรที่มันหนักหน่วงไปมากกว่านี้นะคะ เออ ประมาณนั้นนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำให้กับชาวโสดกองที่สองกันนะคะ อืม หน่องมองว่าความสัมพันธ์ที่มันแบบเท่าเทียมกันอ่ะ มันจะเป็นผลลัพธ์ที่ดีต่อทุกคนนะคะ นี่คำแนะนำจากไพ่เลยนะเนี่ยนะคะ อ่ะ ถึงเวลาพักเบรกแล้วค่ะทุกคน เหนื่อยนักก็พักจ้านะคะ ใช่ค่ะ อะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง มัน มัน มันใส่ความพยายามมากเกินไป มันก็กลายเป็นว่า มันไม่มี balance มันขาด balance นะคะ มันจะทำให้เราเหนื่อย อันนี้คือถูกต้องละ มันไม่แปลกหรอกที่คุณจะมาบ่นกับหน่องว่า เฮ้ย เรา เราพยายามหนักมากอะไรเงี้ยนะคะ ใช่ใช่ใช่หน่องมองว่าคุณยังมีอะไรหลายๆอย่างบนโลกใบนี้ที่คุณยังไม่ได้สัมผัส แล้วก็ยังไม่ได้เจอ รวมถึง connection ใหม่ๆ คนใหม่ๆด้วย เพราะไพ่ใบแรกอะขึ้นว่าเป็น The Star ตั้งแต่แรกแล้วนะคะ Aquarius เป็นพลังงานของราศีกุม เพราะฉะนั้นคุณ healing คุณ healing ตัวเองได้ เยียวยาตัวเองได้ แล้วก็เชื่อมั่นในศักยภาพตัวเอง เรามีความฝัน เรามีความหวังนะคะ ก็ต้องใช้มันซะเถอะ ถ้าสมมติว่าวันนี้มันไม่ได้เป็นในแบบที่เราคาดหวังนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดู สำหรับ การ์ดใบสุดท้ายนะคะ เก็บไพ่ก่อน ก็คือ Nine of Pentacles นะคะ ดูพลังงานของคนโสดนะคะ ภายในสามเดือนนี้กันว่า เรื่องราวจะเป็นเช่นไร ดูสิ อืม เรื่องราวคนโสดนะคะ ดูสิ Judgment นะคะ อืม Nine of Wands เหมือน King ถือไม้เท้า Judgment แล้วก็ Queen ถือดาบ คือน้องอะมีความรู้สึกว่าเพื่อนๆไพ่กองที่สามเนี่ยพยายามจะรักตัวเองมากขึ้นนะคะ รักตัวเองมากขึ้นในที่นี้คืออะไร ก็คือเหมือนแบบว่าที่ผ่านมาเรารู้แล้วว่าเราชอบอะไร ที่ผ่านมาเราเรียนรู้แล้วว่าเราได้อะไรอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เลยกลายเป็นว่าตัวคุณเนี่ยเลือกที่จะ move on ดีกว่า เริ่มต้นใหม่ กับบทเรียนที่ผ่านมานะคะ คนโสด เก้าไม้เท้า เรียนรู้อะไรเยอะเหมือนกันเนาะ หกไม้เท้า คุณกำลังจะเป็นที่ชื่นชมหรือที่หมายปองหรือเป็น target ของใครหลายๆคนหนักมาก มีคนชื่นชมขึ้นชื่นชอบในความสามารถของคุณนะคะ มันจะเป็นเสน่ห์การมองโลกในแง่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือใครต่อใครหลายๆคนเขาค่อนข้างสนใจคุณเยอะมากนะคะ เพื่อนๆกองที่สาม แต่คุณค่อนข้างเอางานเป็นหลักเนาะ น้องเห็น เหมือนเราโฟกัสในเรื่องของความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แปดถ้วย ไนท์ถือไม้เท้า สิบดาบนะคะ แต่ไม่มีใครรู้หรอกว่า เอ่อ เบื้องหลังของความสำเร็จหรือเบื้องหลังอะไรต่างๆนานา คือในใจคุณในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ มัน มันดรายมาก มันแบบเดรน มัน มันแห้ง มันตายด้านสิบดาบแปดถ้วย คือคุณรู้สึกว่าคุณไม่มี คุณไม่มีกระจิตกระใจที่จะไปเริ่มต้นใหม่กับใครนะคะ ห้าไม้เท้าหก หกไม้เท้าแสดงว่าก่อนหน้านี้มันน่าจะมีในเรื่องของความขัดแย้งหรือ คุณเข้าไปอยู่ในสงครามความรักนะคะ แล้วคุณไม่ใช่คนที่ถูกเลือก เป็นไปได้นะคะ คนโสด เยมเพรสนะวันนี้มันเลยกลายเป็นว่า เฮ้ย ฉันต้องกลับมารักตัวเอง ฉันต้องกลับมาดูแลตัวเอง ฉันก็มีดีไม่แตกต่างกับคนคนนั้นเหมือนกัน อะไรประมาณนี้ แล้ว มันดีนะคะ ผลคือดีมากเลย หลังจากที่คุณ judgment สิบดาว คือคุณ realize ตัวเอง คุณแบบเลือกที่จะตัดจบทุกอย่าง แล้วคุณเลือกที่จะเดินออกมาเนี่ย ณ วันนี้คุณรักตัวเอง คุณดูแลตัวเองดีมากขึ้น มันมีใครหลายๆคนที่เขาเห็นถึงคุณค่าของคุณอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะมีใครหลายๆคนเข้ามาแย่งคุณเต็มไปหมดเลยนะคะ สามดาบนะคะ ห้าถ้วยนะคะ The Moon แต่ช่วงเวลากลางคืนเนี่ย น้องมีความรู้สึกว่าตัวคุณเองอะนะ ค่อนข้างคิดเยอะคิดมากกับความสัมพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ นะ อดีต รอยแผลเป็นอะไรประมาณนี้นะคะ ที่มันเจ็บอยู่ มันเฮิร์ตอยู่ คือคนที่เข้ามาก็ไม่ใช่สเปคคุณ แต่คุณไม่ได้เปิดใจให้ใคร ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว เพราะว่าคุณเองอะยังเสียใจกับความหลังครั้งเก่าอยู่ กับแผลเป็น กับเหตุการณ์ในอดีตอะไรประมาณนี้นะคะ เออเออ สิบไม้เท้าทำงานหนักมากจริงๆนะคะ สิบเหรียญ แต่น้องจะบอกให้ฟังนะ เรื่องงานกับเงินคุณน่ะ ยิ่งทำยิ่งได้นะ คุณทำไปเลยนะคะ คุณกำลังจะเข้าคอนเซปต์เอเวอรีที่บอกว่ายิ่งอะไรนะ โสดแล้วรวยสวยเวอร์โลโสดแล้ว เอ่อ โสดแล้วหล่อรวยอะไรเงี้ยเลือกได้อะไรเงี้ยนะคะ ห้าเหรียญ เหมือนทุกกองที่ผ่านมาจำไม่ <laughs> เรื่องคนโสดนี่นะ เออ นะคะ ออกแนวไม่ได้แบบลงเอยกับใครซะซะทีเดียวในในช่วงสามเดือนนี้ แต่กองเนี้ยหน่องมองว่าคุณจะเจอคนที่ ถูกใจคุณอยู่เหมือนกันนะ เจ็ดเหรียญ แต่น่าจะเป็นเพื่อนนะคะ มันเริ่มต้นกันมาจากการเป็นเพื่อนหรือรู้จักกันมาก่อนเป็นคนรู้จักอะไรเงี้ย คือเพื่อจะสานต่อไปอีก step หนึ่งอะไรเงี้ยนะคะ เขา ใช่เป็น new beginning เป็นคอนเป็นเป็นเป็น ความตื่นเต้นใหม่ เป็นความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะ แล้วคุณรู้สึกว่าคุณชอบคนนี้มันแล้ว potential มันสามารถแบบ เป็นคนรักได้ เป็นนู่นนั่นนี่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ พวกธาตุไฟอะค่ะ ไม่ใช่สิงห์ธนูแล้วก็ เมถุนตุลกุมนะคะ พวกเนี้ย เออ มีโอกาสที่จะได้ commitment กับใครสักคนหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าคนนี้แหละที่เขาให้เกียรติคุณมากๆอะไรประมาณนี้ค่ะ พอ พอพูดว่าสามกองนี้ไม่ค่อยได้โฟกัสความรักเออไพ่กองที่สามออกมาเต็มเลยค่ะในเรื่องของการคบหาคนใหม่ๆนะคะ แต่น้องยังไม่เห็นหรอกว่า มันเป็นในลักษณะของการที่จะไปถึงอนาคตกันได้ไกล แต่เท่าที่เห็นก็คือมา support ในเรื่องของ financial and career อะไรประมาณนี้ค่ะ เหมือนพอได้เจอคนคนนี้ ชีวิตในเรื่องของการเงินการงานเราดีมากขึ้น คนคนนี้เหมือนเข้ามาทำให้เราแบบรู้สึกว่าดวงสมพงษ์มันเป็นยังไง รักกันมันไม่ต้องหวือหวา รักกันมันไม่จำเป็นต้องแบบว่า โอ้โห ทุกคน officially คือแบบทุกคนเขารู้กันหมดว่าเนี่ย แฟนฉันคนของฉันอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้อง ขอแค่ว่าเรามาอยู่ด้วยกันแล้วเราเป็นตัวของตัวเองแล้วเราก็เหมือนแบบว่าเขาให้เกียรติเรา แล้วก็เขา แคร์เราจริงใจกับเราไม่ได้ทำให้ชีวิตของเราแย่ลงกว่าเดิม แต่เข้ามาเติมเต็มให้ให้การเงินเราดีขึ้น เป็นแบบแรงสนับสนุนให้เราแบบ work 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 มากขึ้นต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คนโสดมีโอกาสที่จะสละโสดมากที่สุดเลยในบรรดาสามกองนี้ในการอ่าน หนึ่งดาบนะคะ มันถึงเวลาของคุณแล้วอะค่ะ หลังจากที่ผ่านอะไรมาเนาะ นะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้เจอ คนที่ใช่นะคะ <laughs> มีโอกาสเป็นชาวราศีกันนะคะ นะ ก็คือ ไม่หมู่หวาหรอก ก็คือคบกันเงียบๆอะไรเงี้ยนะคะ เป็นเรื่องส่วนตัวของเราอะไรเงี้ย ไม่ ไม่ได้อยากให้ ให้ใครรู้มากนักอะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูกัน ที่เป็น คำแนะนำนะคะ ใช่ ความตั้งใจของคุณมันกำลังถูกทดสอบอยู่นะคะ ถ้าคุณอยากมีแฟนจริงๆก็ อย่างที่บอกอะฮะ ว่า ทำไปเลย ลงมือทำเลยนะคะ แล้วก็ ฝันที่คุณคาดหวังไว้มันก็จะเป็นจริงนะคะ มันถึงเวลาแล้วค่ะ ที่เราจะต้องจบวงจรอะไรบางอย่างเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะ ไพ่บอกแบบนั้น ใช่ คุณกำลังจะเจอความสัมพันธ์ที่มันแบบ win-win แล้วก็ ค่อนข้างเป็น outcome ที่สวยงาม เขาให้เราเราให้เขาเราให้เท่ากันอะไรประมาณนี้ ถึงแม้มันจะไม่หวือหวาค่ะ ไม่ค่อยได้สนใจกันบ้าง ส่วนตัวสูงบ้างก็ธรรมดาเนาะนะคะ เพราะว่าเราคบกับคนฉลาด คนที่เขาค่อนข้างใช้ logic มากกว่าหัวใจ นะคะ เป็นยังไงบ้างสำหรับสามกองนะคะ ก็คอมเมนต์ให้หน่องฟังด้วยว่าการอ่านเป็นยังไง อันนี้มันเป็น timeless นะคะ มันไม่มีวันหมดอายุ ไปละค่ะเพื่อนๆ เจอกันวิดีโอหน้าจ้า บ๊ายบาย